สวัสดีพี่น้อง นี่พี่น้องเราใช้แล่สันคอหมูไว้ครึ่งโลเนี่ย แล่ไว้เนี่ยชิ้นพอดีพอดีคำ เดี๋ยวจะกินสันคอหมูทอดกระเทียมมันพี่น้อง มาก่อน ผงชูรสหนึ่งช้อน รสดีนิดหน่อย น้ำตาลพี่น้องนิดหน่อยเดี๋ยวไปปรุงเอาในกระทะอีก น้ำมันหอย หมักให้หมูนุ่มหน่อย เพราะเดี๋ยวไปปรุงในกระทะอีกหน่อย น้ำปลา สันคอหมูทอดกระเทียม กับข้าวง่ายๆวันนี้ กินหมูทอดกันพี่น้อง ไปละลายดีแล้วพี่น้อง มาทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวมาทอดกัน มาพี่น้อง ก่อนทอด เราใช้เจียวกระเทียมก่อน หมูกระเทียมมี หมูทอดกระเทียม ทอดกระเทียมพักไว้แล้วก็ผัดหมูให้ หอมเหลืองกรอบเลย แล้วก็กระเทียมเจียวราด ไป กระเทียม เดี๋ยวกระเทียมให้เหลืองเลยพี่น้องแล้วเดี๋ยวกระเทียมออกแล้วหมูลงไปผัด มาพี่น้องกระเทียมตะไคร้เหลืองหอมดีแล้ว เอาออกเลยออกพักไว้ก่อน ออกพักไว้ นี่พี่น้องหมูที่เราหมักไว้สันคอหมูนะใส่ไปเลย อืม สันคอหมู กระเทียมพริกไทย ไป ผัดให้สุกเลยแล้วเดี๋ยวมาปรุงรสอีกรอบพี่น้อง อืมมา หมูกระชายเริ่มสุกแล้วพี่น้อง หมูกระเทียมหมูกระเทียม มาปรุงรสอีกรอบพี่น้อง คราวนี้เราหวานเลยแหละน้ำตาล รสดีนิดหน่อย นี่น้ำมันหอยพี่น้อง ซีอิ๊วขาว อืมได้ โอ้โห เดี๋ยวใส่จานนะกระเทียมราดเลยพี่น้องเลย หวานเค็มพี่น้อง ผัดให้น้ำแห้งเลยให้เหนียวเลย อือหือได้ที่ได้ที่พี่น้อง นี่เดี๋ยวจะใช้ใส่กระเทียมลงไปหน่อยพี่น้อง โอเค ได้เลยได้เลยมาเดี๋ยวจะใช้ตักใส่จานให้พี่น้องปิดไฟ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะใช้ตักใส่จานก่อน เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง หมูสันคอหมูกระเทียมตาชัย เป็นไงน่ากินไหมเนี่ย โอ้โหกับข้าวง่ายๆตาชัยหมูครึ่งโลพี่น้อง หมักหมูสักรอบก่อนมา ผัดนะ หมักด้วยซอสปรุงรสน้ำมันหอย น้ำปลาเบาๆ พอมาผัดก็ใส่อีกรอบพี่น้องเอารสที่เราชอบแบบออกหวานเค็ม เนี่ยหอมอร่อยราดด้วยกระเทียมเจียวพี่น้องกระเทียม เจียวตาชัยไม่ได้ใส่พริกไทยนะ อยากกินกับข้าวต้มก็อร่อยกินข้าวสวยร้อนๆนะพี่น้องมีน้ำปลาพริกถ้วยหรือกินกับแกงเผ็ดเนี่ย โอ้โหเลิศเลยพี่น้องขอบอก วันนี้กินสันคอหมูกระเทียมกับข้าวง่ายๆก็ตาชัยมีหนวดพี่น้องเลย เนี่ย ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยนะขอบพระคุณมากขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้อง สวัสดีครับ